อ้าย ซ่อยข่อยแหน่ ซ่อยข่อยแหน่ ซ่อยน้องข่อยแหน่ โมนิกา เป็นไดล่ะ เป็นได โอ้ เป็นไดล่ะล่ะ เอ้า กะที่ฉันเนาะ
เออ
ไหนก็ได้ตัวของฉัน
มันสิที่จั่งใด ฮะ นี่เด้ครับ หมุดนะครับ เห็นบ่
จักเว้าอีหยังเนาะ
เออ หมุดจั่งใด พากันเลื่อนมาเองแม่นบ่ หมุดพากันเลื่อนมาเองแม่นบ่
มันสิไปเลื่อนจั่งใด
ที่ฉันอยู่ข้างในพุ้น
แม่น
ปลูกล้ำพื้นที่แล้วนี่
เจ้าก็เว้าคือจั่งขายของเฮือนน้อยเนาะ มันสิไปย้ายกันไววาได้จั่งใดครับ
เอ้า
เอ้า
ย้ายได้แต่เนาะ พวกเจ้าเป็นคนย้าย
เออ
ย้ายจั่งใดครับ
ที่ตั้งแต่พ่อแต่แม่เขาฟังพุ้น พุ้น ล้ำไปตั้งหลายร้อยเมตร
เว้ากันดีๆก็ได้
บ่ดีดอก
ตั้งแต่พ่อแต่แม่เนี่ย กับพวกผมตัว บริจาคให้เจ้าจั่งมีหม่องอยู่นั่น
โอ้ย อย่าเว้าถึงเรื่องพ่อเรื่องแม่ โอ้ย ตายไป 10 ปีแล้ว ตายไปแล้วสิเกิดใหม่แล้ว สิมาเว้า
เจ้าเราเกิดไปจักรอบแล้ว
เอาจั่งใดหง
เอิ้นตำรวจปะครับอ้าย
เอาเอิ้นตำรวจ โทรตำรวจโลด
แม่น แม่นครับ
แบบนี้มันเว้ากันบ่ได้แล้ว
บ่เว้าดอก เอิ้นมาโลด เอิ้นมาเลย
เอิ้นมาเลยค่ะ
ที่เฮาอยู่ทางพุ้นเนาะ ตั้งแต่พ่อตุ่นพ่อแต่แม่แล้ว
ก็ยังว่าเจ้าสิล้ำมาได้จั่งใด สิมาโยนให้ซุมข่อยได้จั่งใดครับ
เอ้า
เอาก็มันเป็นของซุมข่อยแหม
ซุมเจ้าจั่งใด สมัยพ่อแม่ข่อยเนี่ย ข่อยก็บริจาคให้ เห็นว่าเจ้าบ่มีหม่องอยู่ พ่อแม่เจ้านั่น
เรื่องนี้ผู้เฒ่าเว้ากัน แต่ตอนนี้มันบ่แม่นแบบนั้น เออ
โอ้ย เว้าบ่รู้เรื่อง เดี๋ยวเฮาโทรหาตำรวจเลยดีกว่า
โทรเลย
โทรศัพท์อยู่ไส โทรศัพท์
โทรเลย
ฮัลโหลครับ
เห็นบ่ ฉันบอกแล้ว
ฮัลโหลครับ ตำรวจบ่ครับ
เอิ้นมาเลย เอาโมนิกา เอาอีหล่า อีหล่า มา โมนิกา โมนิกา เฮ้ย เฮ้ย
เอา เป็นหยังครับ เป็นหยัง ไปซอย ไปซอย ซอย
โมนิกา เอ้ย โอ้ย โมนิกา โอ้ย โมนิกาเป็นหยัง เป็นลมบ่ ลมบ่ละ ลมบ่ละ ลมบ่ โอ้ย โอ้ย ซอยหน่อยจ้า ซอยแน่ ซอยแน่ น้องสาวข่อยเป็นลม
ไป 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 เดี๋ยวพาไปหาหมอครับ
น้องสาวข่อยเป็นลม
เอาลุก ลุก ลุก โอ้ย
โอ้ย ซอยแน่ ซอยแน่ น้องสาวข่อย น้องสาวข่อยเป็นลม น้องสาวข่อยแน่ โอ้ยหาเป็นได้แน่
นั่นล่ะ อย่าสิมีผิดพานกันหลาย ที่มันก็อยู่ของมันนั่นล่ะ เห็นอยู่บ่ น้องเจ้าได้ข่าวว่าเป็นโรคเบาหวานบ่แม่นบ่
แต่ย้อนเถียงกับซุมเจ้านี่ล่ะมันเลยน้ำตาลตกคันมันอยู่ของมันดีๆมันบ่ป่วยว่าเป็นจังซี่ดอก
แล้วเจ้าอยากได้ที่ซุมข่อยเฮ็ดหยัง
แต่มันเป็นที่ซุมข่อยได้ที่แดกแล้วซุมเจ้าก็มาเถียงเอานี่ล่ะน้องข่อยก็เลยป่วยเลยเห็นบ่
ข่อยเข้าใจอยู่นะว่า
ย้อนเจ้าสองคนนี่ล่ะ
รุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะ มันผิดกันก็จริง แต่ว่าเจ้าบ่น่าสิมาผิดกับรุ่นซุมข่อย
เอากับผิดตัวเนาะที่ซุมข่อยที่ซุมข่อยมึงดู
มันสิที่ซุมเจ้าได้จั่งใด
เห็นบ่นี่ละนี่ละนี่น้องข่อยเอาลงขึ้นอีเราเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ย้อนว่าที่เจ้าคำนี่ล่ะน้องข่อยเอาลงขึ้นไปอีหลาไปไปเมื่ออีหลาไปไปไปพาเมื่อ คนที่เป็นที่ตายมันมาหัวเนาะ
เออ
เออมึงดู
กูละบ่แม่นละครสั้นแหละ
ตลก น้องตลกแล้วสอนน้องเด้อสอนน้องเด้อคนที่เป็นสิตายน้องกูสิตายแล้วยังมาหัวแล้วกิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่ทำไมเราไม่มารยาทคือไอ้มัน ไปหลาไปหลาไป
มึงอย่าไปเยาะเย้ยเขาหลาย แค่นี้มึงก็หัว โอ้ย
เฮ้ยบอกมาละศูนย์ไว้เรื่องมัน จะสิกลับมาสาจะแตกอีหยังดอก
เออ
มาเอามาอ้างอีหยังที่แต่พ่อแต่แม่มันก็ต้องเว้าถึงปัจจุบันสิมาหาเรื่องที่พ่อที่แม่อีหยัง เฮ้ยบอกมาละศูนย์คัก เห็นหน้ามันตั้งหน้ามันโหลดตัวทั้งไอ้ทั้งงองเลย น้องกูขึ้นเลยได้มอนิกากูขึ้นแห้งโหลด เฮ้ย จังได๋วะที่สิกันแกล้งมันได้ เฮ้ย อีหล่ะเฮ้ยมอนิกา มอนิกาเอ้ามอนิกาเป็นหยัง ซอยนะจ้าซอยแน่ซอยแน่ซอยน้องสาวข่อยแน่มอนิกาซอยแน่จ้าโอ้ มอนิกาอย่าเพิ่งเป็นอย่างนั้นเอ้ยมานั่งคนมาซอยก่อนมอนิกา มอนิกา โรงพยาบาลบอกค่ะอันบ้านหนูน้องหนู บ่หายใจน้องหนูฟุบไปแล้วค่ะ มาด่วนนะคะมาด่วนเลยนะคะโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยพยาบาลก็คือบางสาย โอ้ยไอ้เดี๋ยวล่ะส่วนรถโรงพยาบาลสิมาโอ้ยโอ้ย โอ้ยไปข้างบ้านไปเอิญข้างบ้านมาดีกว่า อยู่ปะจ้าซอยแน่ซอยข่อยแน่ค่ะซอยน้องสาวข่อยแน่ อยู่บ้านปะจ้า
แม่นหยังครับ
ไอ้ ไอ้
แม่นหยัง
มันพาอีโมนิกาไปโรงพยาบาลนะจ๊ะมันเป็นลม ซอยแน่
ส่วนแล้ว บ่หรอกอ้ายเอ้ย
ซอยแน่จ้า
บ่ซอย ที่เจ้ายังบ่ซอยข่อยเลย มีแต่โกงแต่กินซุมข่อย
ซอยข่อยนี่ น้องสาวก็ดีตาย
ข่อยสิบ่ให้อยู่บ้านหลังนั้นแล้ว
น้องสาวก็ดีตาย
อันนั้นก็เป็นที่ข่อย
ซอยข่อยนี่
ซุมพ่อแม่ข่อยบริจาคให้พ่อแห้งข่อยสิไล่เจ้าไปอยู่กระท่อมปลายนา
ซอยข่อยนี่อ้าย
บ่
ซอยข่อยนี่ ซอยข่อยนี่ ซอยน้องข่อยนี่ โมนิกา เป็นได้ล่ะ เป็นได้โอ้ เป็นได้ละล่ะโอ้ย โอ้ย ป่วยกับป่วยรักษาบ่หายจักเทื่อตั้งแต่มื้อนั้นความดันก็ขึ้นเส้นเลือดในสมองก็แตก เอื้อยว่ามันเป็นเวรกรรมของเฮาบ่โมนิกาที่เฮาบ่อยากได้ที่เขาอยากได้ที่ได้ทางเขา มันเป็นเวรกรรมคักๆว่า คือซั่นน่ะ เขาน่ะก็พาเฮาไปรักษาทัน ก็สิเป็นความผิดเอื้อยนี่ล่ะ ที่เอื้อยรั้นโพดเอื้อยบ่ฟังไผ เลยทำให้โตต้องมาเจ็บมาป่วยจั่งซี้ คันบ่พอเอื้อยไปเถียงเขาเขาคือสิช่วยโตอยู่แล้วล่ะมื้อนั้นน่ะ โอ้ย แฮ่งมีกันสองคนเอื้อยน้องบัดนี้ พ่อแม่ก็ตายเบิด เรือนก็มีหม้องอยู่ได้มาอยู่ตูบ น้องก็ สามมื้อดีสี่มื้อไข้ เส้นเลือดในสมองแตก เฮ้ย เอ้า สู้กันไปเด้อน้อง เฮาก็มีสองคนส่ำนี้ล่ะ